안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอามากอ k-pop ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง 50 50 สาว 50 50 กันนะครับ ตอนนี้ได้มีการรายงานออกมาเป็นการประกาศจากทางค่ายเองนะครับว่า 50 50 นั้นจะกลับมาอีกครั้งเตรียมคัมแบ็กในเดือนกันยายนนี้นั่นเอง ทางค่ายต้นสังกัดนะครับของสาวๆ 50 50 นั้นได้มีการออกมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบกันว่าจะกลับมาอีกรอบนะครับพร้อมกับ member ใหม่และมี member เดิมอย่าง KEENA อยู่ในวงนี้ด้วยนะครับพร้อมกับการเปิดตัวสมาชิกอีก 4 คนนั่นเองกลายเป็น 50 50 มี 5 คนนะครับในตอนนี้ หลังจากที่เกิดประเด็นดราม่าต่างๆไปนะครับและ 50 50 นั้นก็พักกิจกรรมไป แต่เพลงเนี่ยคือปังมากๆเลยกับ Cupid นั่นเอง ตอนนี้เตรียมกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว โดยมี KEENA เป็นแกนหลักเลยของวง และก็จะเปิดตัว member ใหม่ โดยทางค่ายก็บอกว่าต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่คอยให้ความรักและก็ support 50 50 รวมถึงค่ายมาโดยตลอด เมื่อปีที่ผ่านมาเพลง Cupid นั้นได้รับการตอบรับที่ดีมากเลย ติดชาร์ต Billboard Hot 100 ในอเมริกาและ Official Single Chart ในอังกฤษ แถมยังได้รับความรักจากเหล่าแฟนๆ K-POP ทั่วทุกมุมโลกจนคว้ารางวัลต่างๆ มาได้อย่างมากมาย ยังไงก็ตามก่อนที่จะประสบความสำเร็จมากมายกว่านี้ ก็ได้เกิดช่วงเวลาที่น่าเศร้าจนทำให้ทุกอย่างนั้นต้องหยุดไป และเพื่อที่จะก้าวต่อไปทางค่ายก็ได้จัดการออดิชั่นส่วนตัวเพื่อเฟ้นหา member ใหม่ ซึ่งได้ผลลัพธ์มา นั่นคือเราตัดสินใจที่จะเพิ่ม member อีก 4 คนในเดือนเมษายน และ 50-50 จะเริ่มต้นใหม่ด้วย member 5 คน กับสมาชิกดั้งเดิมอย่าง KEENA แม้จะทราบดีว่าหลายๆ คนเนี่ยกำลังรอคอยการคัมแบ็กของวง แต่เพื่อการผลิตอัลบั้มที่มีคุณภาพและตลอดในระดับ และการตลาดในระดับ global เราต้องการระยะเวลา เพื่อตอบแทนทุกคนกับการรอคอยจึงมอบอัลบั้มที่มีเพลงที่มีคุณภาพนี้ในการคัมแบ็กช่วงเดือนกันยายน แทนที่จะเป็นเดือนมิถุนายนแทน และค่ายก็บอกว่าทราบดีเลยว่าช่วงเวลาที่ดีเหมือนกับปาฏิหาริย์นี้รวมไปถึงโอกาสต่างๆเนี่ยได้มาเพราะว่าแฟนๆนั่นเองนะครับค่ายก็เลยจะให้ของขวัญอีกหนึ่งอย่างกับแฟนๆก็คือจะมี pre-release นั่นเองก่อนที่จะไปเจอกับเพลง title หรือว่าอัลบั้มเต็ม และ 50-50 เนี่ยก็จะเตรียมการอย่างดีเพื่อโปรโมท pre-release นี้ด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากนี้ก็รอกันได้เลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นแฟนเพลงของ 50-50 เตรียมเจอกับ member ใหม่อีก 4 คนและผลงานใหม่ pre-release ที่จะปล่อยมานะครับก่อนหน้านี้รวมไปถึงการคัมแบ็กอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งของ 50-50 ที่จะกลับมาสานต่อความปัง ทุกคนคิดยังไงกันบ้างว่า 50-50 เนี่ยจะสามารถไปต่อได้อีกไกลแค่ไหน ตอนนี้ก็มีทั้งคนบอกว่าวงจะไปต่อได้ไหมนะเสน่ห์ของวงจะเป็นเหมือนเดิมไหม member ใหม่จะสามารถที่จะทำให้ 50-50 น่ะไปต่อได้หรือเปล่า เพราะหลายๆคนมีภาพจำแล้วก็มีเสียงที่แบบฟังแล้วรู้เลยว่านี่คือ 50-50 แต่ตอนนี้ไม่มีแบบนั้นแล้ว ต้องรอดูกันนะครับ ให้กำลังใจกันไป คลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ